我还是从前那个少年，没有一丝丝改变。时间只不过是考验，种在心中信念丝毫未减。眼前这个少年还是最初那张脸，面前再多艰险不退却。So never never give up like a fire。
อ่ะเด็กๆนะครับ สวัสดีอีกหนึ่งรอบนั่นเองสำหรับใครที่กำลังดูเนื้อหานี้อยู่นะลูก นี่คือใบงานที่สามของระดับชั้นป สี่ นะอ่ะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับผักอ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลไม้ ว่าในระดับพื้นฐานป สี่ เราเราจะมีผลไม้อะไรที่ควรเรียนรู้บ้างนะครับอ่ะไปดูอันแรกกันเลยเนาะตัวแรกนะลูกก็คือประโยคที่หนูควรจะท่องต้องจำให้ได้นะครับครูแม็กให้สีไว้แล้ว และไล่สลับไว้เพราะว่าเวลาที่หนูเปิดดูเนี่ยก็สามารถที่จะทบทวนได้ว่าเอ๊ะอักษรตัวนี้เราอ่านเนี่ยมันคือคำว่าอะไรมันแปลคำว่าอะไรนั่นเองนะครับอ่ะเด็กๆมาดูตรงเคอร์เซอร์เมาส์ครูแม็กนะลูกออกเสียงตาม你喜欢什么颜โทษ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 เอาใหม่เอาใหม่นะลูกเริ่ม你喜欢什么水果อีกรอบนะครับ你喜欢什么水果เห็นไหมลูกก็จะแปลว่าเธอชอบผลไม้อะไรอ่ะเรามาดูนะลูกว่าในใบงานจะมีอะไรให้น่าทำบ้างนะครับสำหรับใบงานที่สามผลไม้แรกที่ครูแม็กอยากพาพวกเราไปรู้จักก่อนก็คือผิงกัวภาษาจีนคือผิงกัวนะครับแอปแปลว่าอะไรลูกแอปเปิลอ่าแอปเปิลนั่นเองหนูออกเสียงดังๆนะต่อไปเซียงเจียวตัวนี้คือกล้วยหอมอ่าใครออกเสียงไม่ถนัดก็กดย้อนไปดูอีกรอบหนึ่งนะลูกเอาใหม่นะเซียงเจียวต่อไปชานจูหมายถึงมังคุดเห็นไหมครับใครที่ชอบกินมังคุดเนาะก็พยายามออกเสียงเยอะๆนะครับคำว่าซานจูต่อมาผูเถาองุ่นอีกหนึ่งรอบนะลูกนะผูเถาองุ่นครับต่อไปมู่กวามู่กวาหมายถึงมะละกอเห็นไหมชัดเลยอีกหนึ่งรอบนะดังๆเด็กๆเริ่มมู่กวามะละกอต่อมาชาวเมชาวเมแปลว่าสตรอเบอรี่นะครับ นี่ใครชอบกินอันนี้บ้างเห็นไหมลูกออกเสียงตามหลิวเหลียนหลิวเหลียนหมายถึงสตรอเบอรี่อ่าโทษทีหมายถึงทุเรียนนั่นเองต่อมาครับคือซีกวาซีกวาแปลว่าแตงอะไรลูกแตงโมเห็นไหมครับซีกวาแตงโมหนูฝึกท่องไว้เลยนะต่อมาคือหมางกัวคือมะม่วงอ่าเห็นไหมครับมะม่วงเดี๋ยวเด็กๆใครจำผลไม้อะไรไม่ได้หนูก็กดย้อนดูนะครับนี่คือใบงานของเราที่เราจะมาทำกันหัวข้อก็คือเป็นนี้喜欢什么水果มีผลไม้ให้หนูลองอยู่อ่าลองเขียนอยู่ทั้งหมดเก้าอย่างเด็กๆดูนะลูกในนี้เนี่ยเขามีอักษรภาษาจีนมาให้แล้วถูกต้องไหมอ่าสิ่งที่หนูเพิ่มเติมคือหนูอย่าลืมใส่พินอินให้ครูแม็กด้วยนะทั้งเก้าผลไม้รวมถึงกับระบายสีให้สวยงามนะครับแล้วก็อย่าลืมเอามาให้ครูแม็กเซ็นที่โรงเรียนด้วยก็เป็นอันจบนะครับสำหรับแบบฝึกหัดใบงานที่สามโอเคเนาะขอให้ทุกคนทบทวนเยอะๆบ๊ายบาย